สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ผมมากับฝนนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกแปด ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมรถอีกหนึ่งกลุ่มผมบอกเลยว่าใครหารถปีใหม่ๆอย่าพลาดนะครับนี่คือเจ้าตัว TOYOTA HILUX REVO โฉมปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คือหน้าหมูหมูป่านะครับแล้วมีอยู่ห้าคันเลขไมล์ตั้งแต่ สี่หมื่น จนถึงแสนกว่ามาเลือกกันเอาว่านะครับในส่วนของกลุ่มรถที่มีอยู่นี้ห้าคันนี้คันไหนน่าจับต้องและเป็นเจ้าของสำหรับรายบุคคลเลยนะอ่ะแปดศูนย์สี่สามครับคันนี้มาดูนะคันนี้มีคนจ้องอยู่นะครับมี เพื่อนๆ เอฟ ซี ถามมาว่าทะเบียนนี้ราคายังไงอะไรยังไงแล้วนะครับ ก็ใครซื้อทันซื้อเลยเด้อเนี่ยรถเดิมๆครับ ผมบอกเลยว่าชุดนี้รถใหม่มากนะครับเนี่ย รถใหม่มากนะครับ อ่ะแจ้งเป็นรายคันเลยคันนี้นะครับเป็น เดี๋ยวไปดูเอกสารเพิ่มเติมอันนี้เขาจดไว้เป็นปียี่สิบสามนะเป็นเกียร์ธรรมดาไม่แค่ หกหมื่น กว่ากิโลเดี๋ยวไปดูกันว่ามัน หกหมื่น หกหมื่น จริงไหมราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้สี่สามเก้าครับ อ่ะมาดูมาดู ยาง ใช้ได้อีกยาวๆนะครับล้อเป็นล้อแม็กทั้งหมดนะครับเป็นล้อแม็กทั้งหมดนะสี่สามเก้านะคันนี้มาดู ภายในเป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์ครับสีดำ แคบเปิดได้นี่ภายในสีสวยเดิมๆแบบนี้เพื่อนๆห้าคันนะจับตาดี นี่ กุญแจได้มาสองดอกครบๆอ่ะคันแรกเลขมาอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโล เอาไปใส่โหลดจอทัชสกรีนนะเพื่อนนะจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็ ในโหมดของการขับเคลื่อนก็คือเกียร์เดินหน้าหก speed นะครับ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะมาดูรอบคัน ไม่ต้องห่วงนะครับรถเดิมหมดเลยนะครับชุดนี้ไม่มีรถอุบัติเหตุสักคัน นะครับขัดเคลือบสีส่งมอบให้เพื่อนเอาไปใช้หน้าฝนได้เลยเนี่ย liner พร้อมนะครับ liner พร้อม โอ้โหเสียงฟ้า การันตีเลย <laughs> รุ่นนี้ฉลองหกสิบปีนะผมบอกเลยอ่ะมาดู นี่นี่นี่ช่วงล่าง ยางอะไหล่ นะครับกันชนพร้อมนะครับ Z Edition ไม่หกหมื่นหกนะคันนี้ มาดูเอกสารกันครับเพื่อนปียี่สิบสองครับคันนี้อ่ะ นี่เราดูเล่มเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะปียี่สิบสอง นะครับ สองจุดสี่ แรงม้าดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบม้านะก็ เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับใครซื้อสดก็โชคดีไปไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นโอ้โหอ่ะคันที่สองกันเพื่อนครับแปดศูนย์สี่สองครับ ไล่ๆกันมาเลยหมดตัวเลขนะใครชอบคันไหนเอาคันนั้นเด้อ คันเดิม น็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมคานเดิมเครื่องเดิมๆนิ่งๆคันนี้นะครับน่าจะเป็นปีเดียวกันนี่แหละแต่ว่าในส่วนของเอกสารเขาพิมพ์มาเขาเป็นปียี่สิบสามเกียร์ธรรมดาคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กับ สี่ร้อยสิบหก กิโลขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับผมไม่รู้ว่าตั้งราคากันยังไง แต่ก็ซื้อได้ซื้อเลยเพื่อน คันนี้รู้สึกจะไมล์เยอะสุดแล้วนะ อ่ะมาดูเลขไมล์จริงๆกันเลย โอ้โหท้องฟ้า เน่กุญแจได้มาครบครบเลยครับสองดอกนะครับครบเลย อ่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรครับ จอทัชสกรีนครับ แอร์โคตรหนาวเย็นเชียบเลยนี่ดูผมเปิดเป็นหมอกเลย นี่คือความสดใหม่ของรถที่หมดสัญญาเช่านะครับ ปีอะไรเอ่ยนั้นเดี๋ยวไปดูเอกสารกันนะครับดูภายนอกกัน เพราะบางทีเขาเอาปีจดนะเราเอาเอกสารตามจริงก็คือตามเอกสารเลยนะครับเพื่อน นี่ สี่สี่เก้านะคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เผื่อใครสนใจ ทะเบียนสวยด้วย นี่ ตรงล่างแบบนี้ นะครับ อ่ะมาดูเอกสาร ดูกันเลย ปียี่สิบสามครับอ่ะโอเค คันนี้ลงปียี่สิบสาม สองจุดสี่ ร้อยสิบห้าดีเซล ลำดับที่หนึ่งเอาง่ายๆสเปคมันเหมือนกันเลยแต่ว่าปีมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเพื่อน ราคามันก็เลยแพงขึ้นมาอีกหมื่นนึงแค่นั้นเอง อ๋อเข้าใจแล้วโอเคต่อไปคันที่สามเพื่อนๆหนึ่งสี่สี่ครับหนึ่งสี่สี่เลขสามตัวเผื่อใครสนใจหาอยู่ก็ทักมาโลด เดิมหมดนะอันนี้ผมให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งในส่วนของน็อตฝากระโปรงหน้า แก้มข้างเอยอะไรพวกเนี้ย นะครับ ดูเอา ฝนตกเราไปยั่นนะครับ <laughs> เพื่อพี่น้องๆอ่ะอันนี้เขาเขียนในในระบบไว้เป็นปียี่สิบสี่นะ แยกแทบไม่ออกอยู่แล้วปียี่สิบสี่เกียร์ธรรมดาคันนี้เลขมาอยู่ที่ สี่หมื่นกับเก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สี่เจ็ดเก้า ไมล์สี่หมื่น หนึ่งสี่สี่ อ่ะไปดูกันเลยไม่ต้องรีรอ นี่ ไมล์สี่หมื่นจริงหรือไม่ภายในเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็นเบาะผ้า กุญแจได้มาสองชุด ครบครบอ่ะดูเลขไมล์ สี่หมื่นจริงด้วยสี่หมื่นกับเก้าร้อยหกสิบสองกิโลครับเพื่อนๆครับ ว้าวเกียร์เดินหน้าหกสปีด อ่ะ แถบเปิดได้เก้าสิบองศา เนี่ยน็อตเดิมเดิมหมดนะครับ สวยมากคันไหนก็ได้นะครับที่เพื่อนๆถูกใจก็ แจ้งผมมาเลยนะครับ ไปไวแน่นอนชุดนี้ ปีใหม่ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญคือเลขไมล์น้อยๆอย่างเงี้ยแล้วสภาพแบบไม่เคยเฉี่ยวชน โอ้ แจ่มมากอ่ะดูเอกสารกันเลยว่ายี่สิบสี่จริงไหมอ่าเห็นไหมเป็นปียี่สิบสามนะครับเป็นปียี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม สองจุดสี่นะครับแล้วก็แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าดีเซลอันดับที่หนึ่งครับใครซื้อไปก็โชคดีเลยชุดนี้ โชคดีเลยผมบอกเลยรถสวยมากนะครับรถปีใหม่ด้วยอ่ะต่อไปคันที่สี่ครับแปดศูนย์สามเก้า แปดศูนย์สามเก้าไปดู ใหม่กิ๊บเลยเพื่อน ฟังผมไปฟ้าร้องไปนะเพื่อนนะวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเพราะว่าหน้าฝนแล้วนะครับเราเลี่ยงกันไม่ได้ ตอนนี้ผมอยู่สาขาเทพารักษ์นะกลุ่มนี้จะอยู่ที่สาขาเทพารักษ์เพื่อนนะใครอยากได้แจ้งผมมาเลยไม่ต้องรอนะครับ พอรถมันซื้อไวขายไวนะครับราคาออกผมก็รีบมา ทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยอ่ะกุญแจได้มาสองชุดเหมือนกัน ครับครบๆเลยนะครับใหม่มาก คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น ครับ หกหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรตามนี้เลย หน้าจอทัชสกรีนนะครับ แบบนี้เกียร์เดินหน้าหก speed cab เปิดสวยๆโอ้โหสวยมากเนี่ย เดิมๆนะครับเดิมมาก นะครับเนี่ยมือสองของแท้ต้องเอาแบบนี้ไปใช้เพื่อน ไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น นะครับ ญาติพ่อพ่อพี่น้องนะครับท่านใดเพื่อนๆมิตรสหาย เอฟ ซี ที่หารถปีใหม่ๆไปใช้เอาคันไหนก็ได้ครับ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักผมมาเลยเดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้ถ้าสนใจก็รีบซื้อเลยจอง ห้าพัน บาทเพื่อล็อกรถครับผม มาเอกสาร คันนี้ปียี่สิบสองครับ สองจุดสี่ นะครับดีเซลหนึ่งร้อยสิบม้าอันดับที่หนึ่ง แจ่มมากครับ สวย แรมอ้าวคันสุดท้ายครับเพื่อนๆ แปดศูนย์สี่หนึ่ง แปดศูนย์สี่หนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นหน้าหมูป่านะเพื่อนนะแปดศูนย์สี่หนึ่งปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ดู น็อตไม่เคยแกะเนี่ย เนี่ยน็อตเดิมๆครับเพื่อนๆคานเดิมๆเนี่ยน็อตโรงงานจะสีดำแบบนี้ไม่มีการพ่นสีนะ เนี่ยเครื่องยนต์เดินนิ่งๆคันนี้เขาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เป็นยี่สิบสามนะปียี่สิบสาม ไมล์แปดหมื่นขายอยู่สี่เจ็ดเก้าเราไปดูกันว่ามันปียี่สิบสามจริงไหม โอเคนี่ไปดูกันเลยต้องรีรอครับผม หนุ่มหน้ามนคนบ้านนาเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับรีบซื้อรีบขายไม่งั้นไม่ได้ทันเขา กุญแจได้มาหนึ่งชุดเช่นกันครับ เลขไมล์อยู่ที่แปดหมื่นจริงด้วยแปดหมื่นกับเจ็ดสิบสามกิโลครับ หน้าจอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้เกียร์เดินหน้าหก speed นะครับ ภายในสวยๆแบบนี้ นะครับ เฮ้ น็อตเดิมๆสวยมาก สวยที่สุด ใหม่ที่สุดในโกดังแล้วชุดนี้ครับเป็นปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใครหารถปีใหม่ๆเอาไปใช้งานนะครับดีกว่าไปซื้อป้ายแดงนะผมบอกเลยประหยัดไปตั้งหลายแสนเลยนะครับ รุ่นนี้ออกห้างผมว่าน่าเจ็ดแสนกว่านะ ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะมาดู ปีอะไรกันแน่คันนี้คันสุดท้ายคันที่ห้า ดูเอกสารเลยครับปียี่สิบสามครับอ่ามีหน้าล่ะปียี่สิบสามครับ ปียี่สิบสาม สองจุดสี่ ร้อยห้าสิบม้าดีเซลนะครับอันดับที่หนึ่งใครเอาคันไหนก็ได้รีบเลยนะครับมีอยู่ห้าคัน นะครับคันสุดท้ายนี่ก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เช่นกันนะครับปียี่สิบสาม โอเคนี่ส่วนของทั้งหมดนี้มีอยู่ห้าคันที่ผมได้นำมาให้เพื่อนๆได้ เลือกเอาไปใช้งานกันนะครับยิ่งเดือนนี้ยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะ ใครจะหารถกระบะแคปเอา พี่เอาน้องเอาลูกเอาหลานเข้ารถนั่งรถได้ราคาไม่แพงผมแนะนำเลยกลุ่มนี้ห้าคันนะครับก็มีอยู่สี่คันที่เรียกไม่ไม่ถึงแสนมีคันหนึ่งประมาณแสนห้านะครับก็เลือกเอาว่าเอาคันไหนนะครับในส่วนของรถกลุ่มนี้ ซื้อให้ทันเด้อพี่น้องเด้อผมบอกเลยว่าพ่อค้าอยากเอาไปขายมากๆในส่วนเซตนี้นะครับก็เป็นหน้าหมูป่าปีใหม่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามผู้ใดอยากได้ใครอยากได้ครับหนุ่มน้ำมันโคมนารอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ